สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Battlefield ห้า นะครับผม ตอนนี้ Battlefield หก กำลังมาแรง แต่ว่าด้วยงบประมาณของผม ก็ยังซื้อไม่ได้ต้องรอเกมลดราคาก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่หลายพันอยู่ แต่วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดเนื้อเรื่องกันนะครับ อันนี้ผมก็เล่นไปบ้างแล้ว แต่เดี๋ยวว่าจะเล่นให้เพื่อนดู เล่นให้เพื่อนดูเพิ่มเติม มาเล่นยากขึ้นกว่าเดิม ลอนดอน อังกฤษ ฤดูใบไม้ผลิ หนึ่งเก้าสี่สอง ขณะที่กองกำลังอังกฤษกำลังหลบหนี จากชายหาด ที่เต็มไปด้วยเลือดของสมรภูมิดันเคิร์ก เซอร์ซิสได้ออกคำสั่ง ที่จะสร้างนักรบขึ้นมาใหม่ผู้ที่ปกครองความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ประเภทที่เจริญรุ่งเรืองในกองทัพแบบเดิม ต้องการสร้างกองกำลังทหารแบบใหม่ขึ้นมาอืมก็คือจะสร้างกองกำลังขึ้นมาใหม่ ในนั้นก็จะมีพวกโจร พวกนักฆ่า พวกปล้นทรัพย์ พวกอะไร อังกฤษในสมรภูมิดันเคิร์กอังกฤษนี่ก็พ่ายแพ้นะกับเยอรมัน ก็ล่นถอยออกมา เรียกว่าล่นถอย เรียกว่าหนีตาย อืม อันนี้น่าจะเป็นคุก นี่ อืม เดินมา เดินมา
Are you Billy Bridger?
คุณคือบิลลี่เบเจอร์ ใช่หรือไม่
Says on my pad here, criminal use of explosives,
ใช่แล้วนะ
assault,
อื ม
attempted armed robbery, arson, attempted armed robbery.
อืม
Did you try and rob the same bank three times?
ไอ้คุณนี่มันพวกอาชญากรชั้นดี
No. Oh, yes, you did.
ไอ้พวกขโมย ไอ้
Because you're Billy Bridger.
พวกปล้นธนาคาร
You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger.
คุณนี่มันเป็นลูกของ
I'm Arthur fucking Bridger.
บิ
Give me the fucking money.
อาร์เธอร์บิกเจอร์
Now that's your dad, isn't it? So how comes he didn't get sent down with you then? 'Cause I did all them jobs on my own.
นั่นพ่อคุณใช่ไหม
Oh, yeah.
ปากไปซะ มาพูดถึงพ่อข้า
I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're gonna fucking love it. It's right up your street,
อืม
your sort of thing. And it's got to be better than being in there.
จับกูมาขัง มันจะมาหลอกใช้กูอีก
Well, fine.
เจอ ปล้นธนาคารแค่สามครั้ง จับเข้าคุกทหาร
What sort of unit?
ไปเถอะ ไปกันเลย
And you just let the white Bridger.
แอบ
Give me a sec, will ya? I can barely move without spilling over.
อืม
What <laughs> do you want me to do? Tuck you in and get you your teddy?
ไอ้
Now come on, get moving.
ไอ้ย ยยยยยยยเออ ให้กูตามไปใช่ไหม ต้องตามอยู่แล้วแหละ อ๋อ ให้เราตามเมสันไป ไม่ใช่เมสันนะเมื่อกี้โมสันหรือเปล่าวะ เมสันแหละเมสัน
You got your explosives at the ready?
Yeah,
เออตามอยู่
I modified them a bit and all.
เนี่ย
Oh, I see.
นี่กำลังตามอยู่
You two, you know what to do! Careful with this one, Mason.
เออ เมสัน เมโซ เมสัน รีบๆเดิน รีบๆวิ่งเลย เจ้ารู้ไหมว่า
Up and over.
เออ ปวดตา ปวดตา
That's a Stuka incoming.
ไหน เฮ้ย มัน
Them the planes were meant to blow up?
เฮ้ย มันเครื่องบินเราหรือเปล่า
Yeah, yeah, that's them all right.
มันเครื่องบินอังกฤษเหรอ ก็พูดไปเรื่อย พั่มอยู่นั่นแหละกู โอ้
Head down. You know the drill.
เฮ้ย อืม โอ้โห บันทายเจ้าช่างหน้าสะพรึงกลัวเหลือเกิน อืม
Have you been here before?
เฮ้ย โย
Do you know where we're going?
เออ let's go let's go
Oh, yeah, I come here all the time.
เออ come on
I bring the missus along sometimes.
ครับผมรีบมาแล้ว เนี่ย
So that's a no then, is it?
คนเรา มันก็ต้องเดินช้าบ้าง
You don't know where we're going?
Listen,
แหละ
this job requires a certain amount of think on your feet. Do you understand?
เออ มันคุยอะไรกันวะเนี่ย
Right. Yeah. Great.
อ๋อ ว้า
Right, here's a good spot. Now take a look around and survey the area.
อืม อ่า
Germans. On the other ridge there. Looks like a load of barrels.
Yeah, I don't want to get too near them if things get interesting.
Looks like lots of rubbish. Maybe an alarm?
Yeah, probably a radio too. Now it's going to be best to watch out for both because we don't need more enemies showing up.
จะให้ข้าบุกเข้าไปใช่ไหมเนี่ย ได้ ไม่ใช่ปัญหาเลย ประเด็นคือจะบุกยังไง ฝนก็ตก
I can see the airstrip. It's a long way off, though.
อ่าโอเค
The hangar there is most likely secured. So once you're down there, pull your finger out your ass and find a way inside.
ให้ ปิด สัญญาณตรงนี้ และบุกไปที่นี่ ใช่หรือไม่ คิดว่าใช่
Are you sure about these bombs of yours?
You safe pack of specials?
โอ้ย ผมรู้ไว้นะว่ามันต้องใช้ยัง
They'll blow this place to pieces, mate, don't you worry.
ไง ต้องมาบอกหรอก
What if I get caught, though? You're just gonna piss off and leave me here?
อันนี้
Get all the glory yourself?
Glory?
ภาคโดย
There ain't no fucking glory, son. Now listen to me, carefully. I'm gonna put my bombs on those planes over there, and you are gonna put yours on them now.
ต้นสัมพันธมิตร ภาค มั่ว ภาคไปเรื่อย
Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point.
I'm on it.
โอเค โอเค
No time to waste, son. Down you go.
เดี๋ยวแดนดี้เกิลรู้อย่างเดียวว่าให้กูไป
Whoa, whoa, whoa!
โอ้โหเงียบหน่อย
Easy, easy!
เงียบหน่อย เงียบหน่อย เว้ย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 อืม
Fuck this for a game of soldiers.
เดี๋ยวก่อน กูเห็นมึงละคนหนึ่ง
You horrible bastard, Mason.
อ่า เราย่องไป อืม อันนี้คือนั่ง เดินแบบนั่งยองๆ นั่งยองๆ
Dass du Süßigkeiten hast!
กด F เสียบคอ เสียบมัน เสียบ เสียบ ตอนที่เรากด Q อ่า โอเค แปลว่าต้องอ้อมไป เราจะเดินไป โยนทิ้งไป มึงไม่รู้หรอก กูอ้อมหลังมึงมาแบบเนี้ย
All right, let's go, Fritz.
ช้าไปแล้ว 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 พวกมันรู้แล้ว พวกมันรู้แล้ว เสียงอยู่แถวๆนี้แหละ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไม่ใช่ว่าผมยิงไม่แม่นนะ ปืนมันไม่ดี ปืนมันไม่ดี ไอเราอะยิงแม่นอยู่แล้วแหละ โอ้โห แม่งเอ้ย ศูนย์ไม่ดี ศูนย์ไม่ดี โอ้ ที่จริงเราโคตรแม่น เสียงหายไปแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละ ไหนดูซิมีอะไร มีอะไรให้เราได้เล่นบ้าง ไอเราพวกชอบเดินขึ้นไปหาของอยู่แล้ว เปล่าอะ เล่นมาแล้วมึงเลยรู้ว่าอยู่ตรงนี้ นี่
This looks promising.
เดี๋ยวดิ โอ้ อืม ไม่ดีหรอก นี่ น่าจะดีกว่า โอ้โห มีลำกล้องด้วย ติดลำกล้องด้วย ใครที่เขาบอกให้เราเล่นเงียบๆ ไม่มีเงียบหรอก สงครามครั้งนี้มันคือสงครามที่อังกฤษจะต้องชนะเยอรมัน ไอ้พวก เฮ้ยเฮ้ยเจอปืนใหม่เว้ย เดี๋ยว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 ได้ยินเสียงอ่ะ เหมือนมันเห็นเรา แน่นอนแบบนี้มันเห็นเราแล้ว มันอยู่ใกล้ๆด้วย กูว่าแล้ว ไม่เห็น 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 ยิงตามสัญชาตญาณ เออเออเออ อื้อหือ เวลาลวนก็แบบนี้แหละ โคตรลวนเลย หน้ามืดเลยหน้าเทาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหมาดิครับ นี่กระตุกจังวะ นี่ขนาดคอม ไม่ก็ก็ยอมรับเลยไม่ได้ อาจจะไม่ได้สเปคแรงมากหรอกครับ อืม ปืนนี้ก็แรงนะแต่ว่าน่าจะแบบ ไม่ปล่อยให้มึงไป ไอ้นี่หรอก จะไปกดกระดิ่งเหรอ เฮ้ยพลาดได้ไงวะ ชิบหายแล้วมันกดได้แล้ว โอ้โหยิงนกตกปลาของแท้เฮ้ยระเบิด โอ้โหหูอื้อเลย อือหือมา มาอีกแล้วระเบิด อยู่แถวนี้แหละรู้เลย อาร์ บี จี มาเถอะ หน้าดำอีกแล้วกู มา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  headshot ไปอะดิ เดี๋ยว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  ภารกิจนี้เหมือนจะ เรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ มา เป็น sniper เฮ้ย มันเป็นหมอนะต้น สงครามนี้คือเขาห้ามฆ่าหมอนะเว้ย ฆ่าหมดไม่สนลูกใคร กระสุนก็หมด อันนี้ก็จะไม่สนลูกใครเหมือนกัน อ่า รู้เลย อือหือ เป็นฉากที่ ร่างเธอไม่เกรียมมากเลยนะจ๊ะ ร่างเธอไม่เกรียมเลยนะ จ๊ะ
Now, how do I get inside?
อือหือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Jerry needs to be more careful. You never know who's about.
เอ่อ อ๋อ
That's what we're looking for.
ให้เรา บุ่มเลยให้ให้เราระเบิดเลยอะดิ เราติดอะไร ติดระเบิด โอ้โห ในนาไม
One safecracker special,
ซีโฟก็จะไม่ได้
courtesy of Billy Bridger.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไป นั่นแน่ ต้องมีใครสักคน ไม่มี นั่นแน่ บอกแล้วว่ามันต้องมี โอ้โห
Your bombs almost killed me.
โอ้
Yeah, that's because my bombs went off.
ผมวางระเบิดไว้ เรียบร้อยแล้วเพื่อน
What about yours?
Mine are gonna go up any second.
เฮ้ยเมสัน
Watch this.
รับรองได้ว่า
Jesus Christ, Bridger, did you plant your bombs or not?
ไม่มี พลาด ยังไงมันก็ต้องระเบิดแน่นอน
Wait for it.
I'm telling you now, these special explosives of yours,
มันขึ้นแน่นอน มันไม่ รู้ตัวหรอก
they better be really fucking special.
Wait for it.
เออ
Bridger.
Any second now.
เออ
Oh, sweet Jesus. Sweet Jesus.
เออ เออ
Here we are, up Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you tell me that you're a big expert in.
เออ โดนคนสมควรโดนด่าแหละ
You can't, because what the fucking hell was that?
ไอ้บินลี่เอ้ย บินลี่
I've occasionally have teething problems.
อืม
Teething problems, don't make me fucking laugh. I could have done that with a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny teeny bird perched on that wing would have done more damage.
เออ มา fucking your fucking your ด่า ยับเลย นั่นไง เป็นไงล่ะ
Get to the archer and shoot that bleeding plane down.
เออเราเราจะต้องไปจากที่นี่ให้ได้ ไม่ต้องห่วง อย่าไปกลัว
More planes incoming!
เฮ้ย อย่ามาขวางทางปืนสิ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าหลบแบบ The Matrix หลบแบบ The Matrix โอ้โห ระเบิดก็มา กระสุนก็ต้องเก็บ ไปไปไปเราไปเลย เราไปเลยตาเอ๋เฮ้ย ไปแล้ว โดนแล้ว ตายแบบนี้หน้าเหลืองเลย เออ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 เคลียร์มาแล้วใช่ไหมเมสัน โอเค นายเคลียร์แล้วเราก็จะไปแล้ว อืม ไปเถอะ เราไปจากที่นี่กันดีกว่า เรารู้นะ เรารู้นะ เพราะว่าตอนเรามาเราเห็นอยู่ มา
It's right now.
มา มา เราวัดกัน แบบไหนดี มา เราไม่กลัวเจ้าหรอก สมน้ำหน้า มา มา มีอีกไหม Yes เป็นไงล่ะ รู้จักไหม บิลลี่พิกเจอร์ เจ็บคอ
Jesus Christ, Preacher, that was incredible. Thanks, yeah, you're welcome.
เออเป็นไงล่ะ
You're a fucking disaster.
ผมมาโคตรฝีมือเลยใช่
Me?
ไหม
You're the one that's gonna got himself shot full of holes, you sure?
ไอ้นี้เพื่อนๆก็ ไม่ต้องไป
Yeah, because of you, you tit.
ฟังผมเนี่ยผม
Listen, I was sitting pretty in prison, mate.
พากแบบมั่ว ตัว
I was not bothering nobody and not getting shot at you. You come along.
เออ
This is your fucking fault.
fucking อยู่
Listen to me!
เออ
You took the fucking deal.
ผมมาโคตรเก่ง เลย
You want to start paying it off your end?
แม่ง คุณจับผมมาแล้วคุณก็
Then you need to fucking liven yourself up, boy. Do you understand me?
นะมึงนะ มึงนะ เราจะไปยังไง
This idea!
อ่า เรียบร้อย มีรถมาเสิร์ฟถึงที่ <laughs> ยิ้มอย่างน่าสะพรึงใจ แล้วจับมันไปทำไม ทำไมไม่ยิงมันทิ้งซะ